ในช่วงที่ผ่านมาหรือแม้กระทั่งตอนนี้คุณอาจจะเหนื่อยหนักกับหลายสิ่งหลายอย่างหรือเป้าหมายที่คุณวางไว้มันอาจจะดูยิ่งใหญ่มันอาจจะรู้สึกเหนื่อยหรือคุณบางครั้งบางทีคุณก็อาจจะมีท้อบ้างแต่ความมุ่งมั่นความวิริยะอุตสาหะความตั้งใจของคุณนะจะนำพาหรือผลักดันให้คุณไปสู่ความสำเร็จแล้วเมื่อคุณมุ่งมั่นและตั้งใจมากพอต้องบอกเลยคุณจะประสบความสำเร็จนะแล้วจะได้เติมเต็มชีวิตนะคนจะเห็นคุณค่าความสามารถศักยภาพของคุณเห็นคุณงามความดีของคุณชีวิตของคุณจะมีหลักมีฐานมีความมั่นคงนะคะอะไรอีกอะไรอีกสุดท้ายนะคะที่จะเกิดขึ้นกับคุณโอ้โห ชีวิตมั่นคงแน่นอนนะคะชีวิตมั่นคงแน่นอนหกสิบวันนะนับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนะคะอาจจะมีบททดสอบที่อาจจะมาวัดใจคุณบ้างแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ย่อท้อไม่ท้อไปก่อนไม่นอยไปก่อนมีความวิริยะอุตสาหะมีความพยายามต้องบอกเลยว่าผลตอบแทนจะคุ้มค่ามากๆคุณจะได้สิ่งที่คุณปรารถนาคุณจะได้สิ่งที่คุณวาดหวังคุณจะได้สิ่งที่คุณอยากจะเอ่ออยากจะได้มาเออคุณจะสมหวังดังใจปรารถนาทุกประการนะจะมีคนเห็นคุณค่าเห็นความสามารถเห็นศักยภาพของคุณนะชีวิตของคุณจะมีคุณค่ามีความสง่างามนะชีวิตจะได้ลงหลักปักฐานมีความมั่นคงในชีวิตนะชีวิตจะมีความมั่นคงมีโอกาสได้บ้านได้รถนะได้ทรัพย์สินได้ที่ดินได้อสังหาริมทรัพย์มีทรัพย์สินเป็นของตัวเองภายในหกสิบวันนี้ชีวิตจะมีความมั่นคงมีความมั่งคั่งแล้วก็ได้ลงหลักปักฐานโอ้ยินดีด้วยนะคะ